สวัสดีค่ะเจอกับแม่หมอออมมี่นะคะ เข้าสู่เพจแม่ลูกผูกดวงในวันนี้นะคะ เข้าสู่หัวข้อที่ว่าช่วงนี้เข้ากูเลย เข้าสู่หัวข้อที่ว่าคนรักเก่าเขารู้ไหมว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่นั่นเองนะคะเชื่อมั่นในตัวแม่หมอและเชื่อมั่นในไพ่โอรากุรุสำรับนี้ด้วยเดี๋ยวเรามาเลือกน้องดาว3กองนะคะ กองที่1ค่ะคิดถึงหน้าเขาเลย กองที่1เป็นน้องดาวฟ้าสดใสดวงนี้ค่ะ และชาวกองที่2ค่ะ ดวงใสๆดวงนี้ค่ะนึกถึงหน้าเขาด้วยนะ ชาวกองสุดท้ายนะคะ ดาวสีน้ำเงินดวงนี้ค่ะ เริ่มเลยค่ะ ชาวกองที่1เขารู้ไหมว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่ เรามาดูความคิดคนคนนี้หน่อยนะคะ ขออนุญาตดูดวงเขานิดหนึ่งนะคะ เขารู้ไหมว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่ ในบางคนเนี่ยต้องบอกว่าในบางคน 80-70 เลยนะ 70-80 สิน้อยไปมากแหละนั่นแหละเขารู้ว่าคุณเชื่อเรื่องดวงไสยศาสตร์สายมูด้วยนะคะ คือเหมือนกับว่าคุณเอาดวงเขาไปดูแล้วมันเอ้ยใช่คู่กันนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็มันเหมือนถ้าเป็นมองในแง่มุมแบบคนรักเก่าที่เลิกลากันไปแล้วเนี่ย ช่วงเนี้ยเขาคิดว่าเขาเนี่ยคิดว่าคุณน่ะคิดกับเขาเหมือนกับว่าอยากเริ่มต้นใหม่นะ คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาเหมือนกับว่าคุณเนี่ยเชื่อเรื่องดวง เชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทำนองเนี้ยแล้วก็คิดว่า คุณน่ะเปิดใจที่จะให้โอกาสเขาให้กลับเข้ามาทำตัวใหม่ให้ดีขึ้นกว่าเดิม ในอารมณ์ที่แบบคนรักเก่ากลับมาปิ้งทำตัวใหม่ให้คุณเห็นอะไรทำนองนี้ค่ะทำนองนี้เลยเขาคิดว่าคุณคิดกับเขาแบบนั้นตรงไม่ตรงเดี๋ยวเรารอดูกันไปเนาะและในใจคุณเองคุณจะรู้ว่ามันตรงอย่างที่แม่หมอพูดหรือเปล่าได้กี่เปอร์เซ็นต์จ้าให้ดาวมาด้วยนะคะอ่ะชาวกองที่2ค่ะเขารู้ไหมคะว่าคุณคิดยังไง กับเขาอยู่เขาคิดว่าคุณเนี่ย ปิดกั้นเขาแล้วนะเขาคิดอีกแล้วเขาคิดว่าคุณเหมือนแบบช่วงเนี้ยปิดกั้นไม่ค่อยได้พูดไม่ค่อยได้อะไรไม่ค่อยได้แบบเหมือนอารมณ์ที่แบบอาจจะแบบไม่ค่อยได้คุยกับเขาก็ได้นะคะเหมือนกับว่าช่วงเนี้ยคุณเองเสี่ยงอ่ะคุณอยากคุณคุยไหมคุณก็อยากคุยคุณเนี่ยก็อยากจะเสี่ยงที่จะแบบคุยกับเขาอยากพูดดีๆอยากคุยด้วยอยากถามเรื่องการงานการเงินช่วงนี้ของคุณเป็นยังไงอะไรแบบเนี้ยสิ่งที่คุณคิดกับเขาและเขาคิดกับคุณในตอนนี้นะคะเขาคิดว่าคุณอ่ะดูออกยากมากช่วงนี้คุณปิดกั้นตัวเองมากๆนะคะแล้วเขาก็รู้ว่าคุณเนี่ย ทำงานอยากได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรทำนองนี้ด้วยแล้วเขาก็คิดว่าคุณก็เป็นห่วงเขานะที่จะแบบช่วงนี้หน้าที่การงานของเขาอะเป็นยังไงในใจคุณก็คิดอย่างนั้นด้วยนะคะนอกจากตัวคุณเองแล้วคุณก็เป็นห่วงของเขาด้วยอะไรแบบนี้ค่ะอ่ะชาวกองสุดท้ายช่วงนี้เขารู้ไหมว่าคุณน่ะคิดอะไรกับเขาอยู่ เขารู้ไหมว่าคุณคิดอะไรกับเขาอยู่ เขามองในทำนองว่า คือคุณสองคนอะเลิกราแบบ ทิ้ง เขาคิดว่าเหมือนกับว่า เขาถูกคุณทอดทิ้งหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ เกิดการหย่าร้าง เกิดการเลิกรากันไปอะไรแบบนี้ แล้วมันมีเซอร์ไพรส์นะในเร็วๆนี้เขาคิดว่า เขามองมาที่ความคิดของคุณนะคะ เขารู้สึกว่า เฮ้ย เขาคนนี้จะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณไหมนะ เนี่ย จากที่มันจบมันเนี่ยเลิกลากันไปแล้วค่ะหย่าร้างกันไปแล้วเนี่ย เขาก็คิดนะ ว่า ความคิดคุณน่ะ อยากให้เขาอะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งการกลับมาคุณก็คิดว่า มันเป็นอะไรที่แบบคุณน่าจะมีอะไรติดไม้ติดมือกลับมาเซอร์ไพรส์เขาบ้างบางคนคิดแบบเอ้ยจะกลับมาได้คุยกันหรือเปล่าจะกลับมาได้เคลียร์กันหรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่มันเป็นความคิดที่แบบ จะเรียกว่าเพ้อฝันก็ได้นะคะจะอะไรอย่างนั้นก็ได้ที่แบบ เขาก็ไม่ได้หวังอะไรในตัวคุณมากมายอะไรแบบนี้ค่ะสิ่งที่เขามองมาที่คุณนะคะอ่ะในวันนี้เดี๋ยวเราดูกันไปก่อนว่าตรงกับ ใครหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้เพราะมันเป็นความคิดในใจของคนรักเก่าของคุณที่เขามองไหมเขาคิดว่าคุณคิดยังไงกับเขาอะไรแบบนี้นะคะถ้าใครงงไปย้อนฟัง เนาะว่าแม่หมอพูดไปยังไงในตอนต้นนะคะอะไรแบบนี้นะคะมันเป็นเหมือนกับว่าความในใจอ่ะ ของคนนั้นของคนรักของคุณนะคะที่เขาคิดกับคุณในตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่แบบนี้นะคะอันเนี้ยอาจจะงงๆนะเพราะแม่หมอตั้งคำถามตั้งข้ออันนี้ขึ้นมาก็คืองงๆอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาคิดยังไงเอ๊ะแล้วเขาจะรู้ไหมว่าเขาคิดยังไงกับคุณอะไรทำนองนี้นะคะเดี๋ยวก็ไปย้อนดูฟังกันเอานะคะถ้าเกิดว่าใครอยากจะคอมเมนต์หัวข้ออะไรใหม่ๆอยากให้พูดอะไรเพิ่มเติมก็ ทิ้งเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะสำหรับนี้แม่หมอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ